สวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องวันนี้ ความรู้สึกดีๆ ต่อองค์กรของสถาบันหลักของประเทศไทยเริ่มกลับมามีความหวังครับ ขอเริ่มต้นด้วยบทกวีครับ ไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ประชาชนต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดิน พี่น้องครับบทกวีนี้เป็นของพี่วิสาคันทัพซึ่งปัจจุบันอยู่ต่างประเทศก็ได้ข่าวว่าเจ็บป่วย เป็นบทกวีที่เขียนไว้ในช่วงเหตุการณ์ 14 ตุลา เป็นบทกวีที่ผมคิดว่ามันมีลักษณะที่ให้กำลังใจและทรงพลังเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต่อสู้กับรัฐบาลที่ไม่เป็นธรรม วันนี้ บทพิสูจน์ของการ ตัดสินคดีอุ๊งอิ๊งของศาลรัฐธรรมนูญพี่น้องครับ ถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวของภาคประชาชน ไม่มีการยืนหยัดของพี่น้องคปท.ไม่มีการยืนหยัดของพี่น้องกลุ่มรวมพลัง ไม่มีการยืนหยัดนะครับของกลุ่มนักวิชาการกลุ่มทนายความ และก็สื่อมวลชนจำนวนมาก สถานการณ์อาจจะไม่ใช่วันนี้ ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะว่าก่อนที่เราจะมาลุ้นกันในวันนี้ เมื่อวานนี้หรือว่าหลายๆวันย้อนหลังไปเนี่ยพี่น้องครับ เราได้ยินปรากฏการณ์ซึ่งผมเชื่อว่า ไม่ใช่ข่าวเท็จหรือไม่ใช่เป็นการปล่อยข่าว กระบวนการในการที่จะทำให้ ตุลาการนะครับ มีมติในการที่จะอุ้มอุ๊งอิ๊ง ทำหน้าที่นายกเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปนั้นมีจริง แต่ ก็ยังโชคดี ที่วันนี้ พี่น้องที่อยู่ในองค์กรอิสระเหล่านั้น ไม่ได้ตัดสินใจ ที่จะไปรับเงินรับทองพี่น้องครับ วันนี้เขาใช้ความกล้าหาญที่จะรักษาความยุติธรรม ภายใต้แรงกดดันของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นชัยชนะวันนี้จึงเป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนทุกคนทุกหมู่เหล่าครับ แต่พี่น้องครับมันก็เป็นชัยชนะขั้นแรกเท่านั้นครับ เพราะปลายทางของเรา คือเราต้องการสร้างระบอบประชาธิปไตย ที่ประชาชนมีอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง บทสรุปของการต่อสู้หลายครั้งที่ผ่านมา มันเป็นบทสรุปที่เราเจ็บปวดใช่ไหมครับ การต่อสู้หลายครั้งในอดีต ไม่ว่าจะเป็นสมัยพันธมิตร สมัยกปปส.เราต้องเสียสละเพื่อน ของเราไปหลายคนจำนวนมาก แต่การเมืองหลังจากนั้น เราก็ถูกนักการเมืองถูกกลุ่มทุน ที่ต้องการครอบงำประเทศ ฉกฉวยเอาดอกผลที่เรา แลกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อของเพื่อนเรา กลับไปสร้างกติกาออกแบบกติกาเพื่อรับใช้ผลประโยชน์ของพวกเขาเหล่านั้น รัฐธรรมนูญย้อนหลังไปทุกฉบับพี่น้องครับ ดูเนื้อหาสาระแล้วดูเหมือนมีประชาธิปไตย แต่มีกติกาที่มัน เคลือบและก็ ฝัง เร้นอยู่ในตรงนั้นพี่น้องครับ ทำให้โครงสร้างการเมืองไทยมันบิดเบี้ยว นี่คือปัญหาที่เราจะต้องเดินต่อไป เพื่อที่จะสร้างกติกาที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่เรามีสถาบันหลัก เป็นศูนย์รวมจิตใจ พี่น้องครับนี่คือก้าวต่อไปที่เราจะต้องเดินไปให้ถึง ภารกิจเบื้องต้นวันนี้ เราทำให้ ตัวแทนของระบอบทักษิณ คืออุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นลูกสาวสุดที่รัก ต้องยุติบทบาททางการเมือง แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าระบอบทักษิณได้สูญสิ้นหรือล่มสลายไป เมื่อสักครู่พี่น้องถ้าพี่น้องดูข่าว นะครับประมาณ1 ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณทักษิณ ซึ่งอยากจะถามจริงๆว่าคุณมีฐานะอะไรในพรรคเพื่อไทย เพราะกฎหมายเนี่ยนะครับเขาห้ามคุณยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมือง เพราะคุณเป็นอดีตนักโทษ ที่ต้องถูกตัดสิทธิ์ แต่คุณเข้าไปนั่งร่วมประชุมกับพี่น้อง ไม่ใช่ไปเรียกพี่น้องเลยกับสมาชิกพรรคเพื่อไทย เห็นไหมครับว่าวันนี้คุณทักษิณและระบอบทักษิณรวมถึงพลพรรค เขายังไม่ยอมจำนน เขายังดื้อด้านที่จะท้าทายอำนาจประชาชน เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราคงเห็นข่าว ที่นักการเมืองพยายามวิ่งเต้น และก็เกาะเกี่ยวกันเพื่อที่จะมุ่งเข้าสู่อำนาจรัฐ พี่น้องครับในวันนี้เรายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในเชิงโครงสร้าง เราคงต้องปล่อยให้ระบบมันเดินไป เดินไปภายใต้ ข้อกติกาที่เราจะร่วมกันกดดันว่า ในกระบวนการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีที่จะมาแทนอุ๊งอิ๊งนั้น ผู้ปราศัยหลายคนรวมถึงการประกาศในนามกลุ่มรวมพลังพูดชัดครับว่า เราจะไม่ยินยอมให้ตัวแทน ในบัญชีรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย มาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกแน่นอนใช่ไหมครับ รวมถึงเราจะไม่ให้พรรคเพื่อไทย มาเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของรัฐบาลที่จะก่อตั้งในอนาคต เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่สูญสลายความชอบธรรม และคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกไปนั้นก็ชัดเจน ว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ นะครับมีเจตนานะครับมีความ ไม่บริสุทธิ์สำหรับการที่จะมาเป็นพรรคการเมืองที่จะบริหารประเทศ ส่วนพรรคการเมืองอื่นๆที่ยังอยู่ในสภานั้นพี่น้องครับ เราคงขวางเขาไม่ได้ครับ ถ้าเขาจะรวมตัวกัน ถ้าเราขวางไปทั้งหมด พี่น้องบางส่วน ที่ยืนอยู่กับความคิดที่แตกต่างกับเรา ก็จะอาจจะสวมหมวกกระแสเราบอกว่า ไอ้พี่น้องคปท.พี่น้องรวมพลัง มันสู้ไปเนี่ยเป้าหมายจะทำให้เกิดทางตันเพื่อเรียกร้องทหารมารัฐประหาร เพราะฉะนั้น วันนี้ ผมอยากจะถามความเห็นว่าเราจะเดินไปอย่างนั้นหรือ เอาไหมพี่น้องเราจะเอารัฐประหารไหม ไม่เอา นี่คือความชัดเจนของพี่น้องเราซึ่งผ่านการต่อสู้และได้สรุปบทเรียนมา เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจำต้องยอม ผมใช้คำว่าจำต้องยอม ให้กติกาภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเดินไป แต่ การเดินไปข้างหน้าของคณะรัฐบาลชุดใหม่นั้นพี่น้องครับ วันนี้เราได้บทเรียนใช่ไหมครับ ถ้าเราปล่อยอำนาจให้เขาทั้งหมด โดยที่เราไม่ใช้อำนาจอธิปไตยของเราเข้าไปควบคุมเขาตั้งแต่วันแรก พวกเขาก็จะกลายเป็นทรราชคนใหม่ และก็จะผลาญประเทศนำพาประเทศไปสู่ความล่มจม เพราะฉะนั้นวันที่ 31 นอกจากเรามาเฉลิมฉลองแล้วพี่น้องครับ เราจะมาร่วมกันสร้างกติกา สร้างกติกาให้เป็นมติของมหาชนของประชาชน เพื่อที่จะเข้าไปควบคุม บรรดานายกรัฐมนตรีและพรรคการเมืองที่เขากำลังจะตั้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นวันที่ 31 จึงมีนัยยะที่มีความสำคัญยิ่ง ไม่ใช่เฉลิมฉลองชัยชนะแล้วก็กลับบ้านครับพี่น้อง แต่เราจะมาสร้างกติกาให้เป็นกติการ่วมในนามกลุ่มรวมพลัง ว่าไอ้ใครหน้าไหนก็แล้วแต่ซึ่งลึกๆเราไม่น่าเชื่อถือเลยพี่น้องครับ แต่เราจะทำอย่างไรได้ ในวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังประกาศใช้ พวกเขาเหล่านั้นจะต้องยอมรับเงื่อนไขกติกาของเรา ถ้าไม่ยอมรับกติกาของเรา เราก็เดินหน้าไล่มันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้อง อย่าไปคิดว่าการชุมนุมครั้งที่3ชุมนุมแล้วมันจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ เราต้องทำให้การชุมนุมครั้งที่3มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศ วันนี้ธงของเราข้างหน้า ไม่ใช่แค่ไล่ระบอบทักษิณ แต่เราต้องการรื้อล้างระบบการเมืองที่สามานรวมทั้ง รื้อล้างระบบทุนที่มันครอบงำประเทศเรา เพราะฉะนั้นวันที่ 31 จึงเป็นก้าวแรก หลังจากที่เราจะต้อง ล้มล้างและไล่ระบอบทักษิณให้มันหมดไป จากนั้นเราจะสร้างกติกาตรีกรอบ ให้บรรดาพรรคการเมืองที่มีอยู่ เดินไปอยู่ในทิศทาง ที่ต้องทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นการนัดหมายในครั้งที่ 4 ในครั้งที่ 5 อาจจะต้องมีและคงจะต้องมี พี่น้องอย่าเหนื่อยล้า เมื่อคืนนี้ผมบอกพี่น้อง ตีตั๋วรถไฟมาเที่ยวเดียว one way ticket แต่วันนี้ ที่ประชุมเราพี่น้องครับ เราเห็นว่าเราสมควรจะวางบิลก่อนครับ วางบิลเนี่ยให้เวลาไม่นานหรอกพี่น้อง นะครับ อาจจะ3 เดือน หรือ1 เดือน เดี๋ยววันที่ 31 มาคุยกัน ว่ารัฐบาลใหม่ คุณจะต้องรับเงื่อนไขของประชาชน แต่ถ้าคุณไม่รับเงื่อนไขของพี่น้องประชาชน เรามีอันขาดกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันที่ 31 จึงมีความหมายสำคัญยิ่ง เป็นการก้าวเดินไปเพื่อสู่ชัยชนะอีกขั้นหนึ่ง วันนี้ เราล้มคุณอุ๊งอิ๊งได้ แต่ภารกิจ ต่อไปคือล้มระบอบทักษิณ และก็ ตีกรอบให้นักการเมือง ทำตามฉันทามติของพี่น้องประชาชน แต่ถ้าทั้งสองเงื่อนไข ยังไม่สำเร็จ พี่น้องครับ คงต้องช่วยกันออกแรง การชุมนุมยาวๆนะครับการเดินขบวนขนาดใหญ่ของประชาชน คงต้องเป็นมาตรการสุดท้ายที่เราจะต้องทำร่วมกันครับ เพื่อประเทศไทยที่เป็นที่รักยิ่งของเรา ขอกันอีกสักครั้งสองครั้งครับพี่น้องครับ อย่าท้อ พี่น้องครับอย่าท้อแล้วผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องที่นี่ไม่ท้อแน่นอน และพี่น้องทางบ้านในวันนี้ นะครับผมก็เชื่อว่ามีกำลังใจมากขึ้น เพราะฉะนั้น การที่พี่น้องมีกำลังใจเนี่ยนะครับผมอยากจะให้พี่น้องฮึกเหิมไว้ ว่าวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำวินิจฉัยออกมาอย่างนั้น ขอให้พี่น้องเชื่อว่ามันเกิดจากแรงการเคลื่อนไหวแรงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมทั้งสังคม เพราะฉะนั้นวันที่ 31 เราก็จะยกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คือเราจะไม่ให้ระบอบทักษิณดำรงอยู่ในการเมืองไทย และที่สำคัญรัฐบาลใหม่ที่จะมาซึ่งมันจำเป็นต้องมี เขาจะต้อง รับฟังความคิดเห็นของเรา ถ้าไม่รับฟัง ก็เตรียมกันเคลื่อนขบวนใหญ่ เคลื่อนขบวนครั้งต่อไปพี่น้องครับเราจะต้องสะสมชัยชนะทีละขั้นทีละขั้นถึงวันนั้นพี่น้องครับสังคมไทยก็จะได้มีประชาธิปไตยที่ดีงาม เป็นของพวกเราทุกคนครับ เอาละครับพี่น้องวันที่31พบกันแต่เที่ยงนะครับเวลาไปเปิดไว้นะครับเพื่อมีสถานการณ์อื่นใดนะครับ แต่สถานการณ์เรื่องความรุนแรงไม่มีนะพี่น้อง แต่เป็นสถานการณ์ที่อาจจะมีประเด็นทางการเมือง ขึ้นมาทำให้เราอาจจะต้องขยับขยายทำกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ก็ว่าไป แต่ที่แน่ๆ31มาแสดงความปิติยินดีต่อชัยชนะขั้นแรกและมาสร้างกติกาบรรทัดฐานใหม่ที่เราจะเดินไปร่วมกันในการสร้างประชาธิปไตยของประชาชนครับขอบพระคุณมากครับ